สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมอสคือเก่า มื้อนี้ก็สิได้ลงห้วยลงฮ่องป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็ยินข่าวว่า เขาว่า เขาทราบว่าเห็ดปวก แม่น เห็ดก่อ น้องมอสก็สิได้ลงห้วยแล้วป้าลุงเอ้ย ลงกับน้องเยี่ยม น้องเยี่ยมอยู่พุ้น ลงห้วยไปหาเห็ดก่อ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ ไปครั้งแรกเลยป้าลุงมื้อนี้ น้องมอสไปครั้งแรกของชีวิตปีนี้ป้าลุงเอ้ย หาเห็ดก่อนะเนาะ ยินน้องเยี่ยมว่าเห็ดก่อเขาได้หลายขนาด เลยสิลงไปเบิ่งกับน้องเยี่ยมป้าลุง ลงห้วยคือเก่าป้าลุงมื้อนี้ ตามน้องเยี่ยมไปป้าลุงเอ้ย เพิ่นสิพาไปวังใดดอนใดนะ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ ถ้าลุ้นถ้าชมกันเลยป้าลุงเอ้ย ว่าสิได้หรือบ่ได้ อันนี้น้องมอสก็บ่ฮู้ เอาบักเขียบ เดี๋ยวเอาบักเขียบป้าลุงเอ้ย มันสุกแล้ว มันสุกอยู่ ตามน้องเยี่ยมไปป้าลุงเอ้ย เพิ่นสิพาไปดอนใด น้องเยี่ยมสิพาไปวังใดดอนใด
พัง สบายดีป้าลุง
พังพุ้น น้องเยี่ยมสิพาไปพังพุ้นป้าลุงเอ้ย ยินข่าวว่า เขาว่าเห็ดปวกออก เห็ดก่อออก ก็เลย
เห็ดปวกเห็ดก่อก็ออก
เห็ดปวกเห็ดก่อบ่ ก็เลยสิลงมือหาเองบัดนี้ป้าลุงเอ้ย ไป มันก็ไม่ได้ไปหาเองตลอดเนาะ <laughs> ปิด จะได้ยินข่าวว่าเห็ดน่ะออกไปแล้วทางนี้กัน
โอ้ มาหาเห็ดทีแรก
แม่น ได้หรือบ่ได้ก็ถ้าลุ้นถ้าชมกันป้าลุงเอ้ย ไปพ้อกันอยู่พุ้นเลย อยู่ดอนเลยป้าลุง ฮอดแล้วป้าลุงเอ้ย แต่ยังบ่เห็นเห็ดก่อจักดอกเลย น้องเยี่ยมเพิ่นย่างมานำหลังป้าลุงเอ้ย นี่ป้าลุง เห็ดมันปูดอกนี่ ใส่แกงหน่อไม้ป้าลุงเอ้ย ปกติน้องมอสกะ ปีกายน้องมอสเอาไปใส่แกงหน่อไม้อีกแต่ปีหนึ่ง หน่อไม้มันเบิดเลย แต่แกงหน่อไม้ก็เอาเก็บไปใส่แกงหน่อไม้ป้าลุง แซ่บ ฉันก็ไปอวดจักจานนี่แหละป้าลุงเอ้ย โห มันดอกสีเหลืองเลยป้าลุง อ้อ สิมีอยู่ป้าลุงนี่บ่ได้เคลียร์เบิ่ง เดี๋ยวถ้าน้องเยี่ยมมาบ่ได้ป้าลุงเอ้ย เบิ่งใหม่ ไปหาน้องเยี่ยมว่าเพิ่นได้บ่ป้าลุง ได้จักดอกแล้ว เบิ่งช่วงคือสิบ่มีเนาะ โพกระโพกกระโพกป้าลุง เห็ดมันปู จักจานอยู่ เอาไปอุบ่ เฮ็ดหยังได้กิน ใส่แกงหน่อไม้เนาะ โอ้กระโพกเห็ดมันปูออกป้าลุงเอ้ย ดินชุ่มแล้วมันออก โอ้ ฝนตกรินนะป้าลุงเอ้ย น้องมอสมานี่กะยังตกรินบ่เซาอยู่เนาะ หาน้องเยี่ยมป้าลุงเอ้ย โอ้ กะโพดแบบแป้นจ้ะ ก็คนมาบรบัดป้าลุงเอ้ย แต่จริงนะบ่แม่น น้ำเอาไปพุ้นเนาะ กะโพดว่าแป้นอีหลีอีหลอป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวแล้วก็เห็นแต่ขี้ดิน บ่แม่นคนบรบัดเด้อป้าลุง อันนี้เนาะ น้ำมากกว่านั้นเด้ น้ำท่วม น้ำมาก ตัวน้องมอสมาหาจับจิหล่อแล้วมันกวาดไปเบิดใบตองแถวนี้เนาะ ไป ถ้าลุ้นถ้าชมกันป้าลุงเอ้ย ว่าสิได้อยู่บ่เห็ดกอ น้องเยี่ยมสิพาขัวไปพังหัวขัว คือตาเสียวแท้ขัวนะ ไต่ขอนไม้ขัวเลยน้องเยี่ยมเฮ็ด น้องเยี่ยมเมื่อยแล้วป้าลุงเอ้ย เมื่อยหาแล้วเคลียร์เบิ่งบัดนี้น้องเยี่ยมว่า แค่ไหน โอ้ย ตะกี้เนาะ เห็ดกอย่างมาใบตอง คนลูกลูอยู่ เห็ดกอนะป้าลุงเอ้ย <laughs> บ่ได้ โอ้ น้องเยี่ยมเมื่อยเลย หาหน่อไม้น้องเยี่ยมว่า ยอมเนาะ หาเห็ดนี่เนาะ โอ้ สิแม่นกับตัวน้องเยี่ยมแหละว่าเห็ดกอออกเห็ดหยังออกนะ น้องเยี่ยมบ่คักบาดนี้ ถึงขั้นมาแล้วต้องมีแนวติดไม้ติดมือเมือเฮือน น้องเยี่ยมว่า เข้าป่าหาหน่อไม้บาดนี้ น้องเยี่ยมว่าป้าลุงเอ้ย บ่มีวะ เขาเซาะเบิดแหละ หาหน่อไม้ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ป้าลุงเอ้ย น้องมอสก็บ่ฮู้ โอ้ ยอมเห็ด เห็ดหยังก็บ่ออกเลย มีแต่เห็ดผีเบื่อก็บ่ออกอีก มีแต่เห็ดน้ำมันปูออกเนาะ ฮะ ทางโคก เออ อยู่โคกเนาะ เมือได้ไปหาบ่ เออ เมือหาเห็ดโคกบ่ หาเห็ดห้วยยอม เมื่อยล่ะ สิมาหน่อไม้สิบัดนี้ แมงโงดก็เบิดยามแล้วป้าลุงเอ้ย เมือแล้วบ่ มันจะบ่ไหว ได้เบากะต่าเมือเลย ใครที่มีบักเขียบอยู่ในกะต่า ซั่นน่ะ ได้ถือกะต่าเป่าเมือ อยู่ห้วยป้าลุง อันนี้ก็เป็นบุ่ง บุ่งนาพ่อใหญ่น้องมอสป้าลุงอันนี้นะ เดี๋ยวเอาไว้ได้เมือหาน้องบีก่อน น้องบีอยู่กับพ่อน้องมอสอยู่เถียง อยู่ตูบน้อย น้องวีอยู่กับพ่อน้องมอสอยู่ตูบน้อยป้าลุงเอ้ย อยู่เถียงพุ้น น้องเยี่ยมน้องมอสมาหาเห็ดกอเบิ่งว่าสิได้ โอ้ แล้วเราบ่ได้หยังเลยเนาะ น้องเยี่ยมว่ายังหม่องหนึ่ง คันมีหรือบ่มีก็ไปเบิ่งกันป้าลุง น้องเยี่ยมเพิ่นว่ามีอยู่หม่องหนึ่ง เพิ่นว่า อยู่ไส เพิ่นพาไปป้าลุง ตามเพิ่นไป น้องมอสสิถ่ายยาวๆ เด้อป้าลุง บ่ได้เฮ็ดแล้ว น้องมอสสิถ่ายยาวๆ บัดนี้ป้าลุงเอ้ย ไปบุ้งตัวนี้มีแน่บ่ น้องเยี่ยม <laughs> จัก น้องเยี่ยมว่าบ่ฮู้คือกันว่าสิมีหรือบ่มี แต่ละเทื่อ โอ้ย บุ้งน้องเยี่ยมเนาะ อันหยังก็หลายเนาะ ทั้งหน่อไม้ โอ้ย ทั้งเห็ดป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งหมู่บุ้งน่ะบ่มี บ่มี น้องมอสสิได้มาแล้วป้าลุงเอ้ย เมือเลย บ่ได้ไปสิเมือนะได้ บ่ได้ไปสิเมือ เมื่อยเลย บุ้งได้ป่ะนี่ บุ้งนี่ เออ หม่องเห็ดปวกนี่บ่ โอ้ เห็ดปวกวางน่ะ โอ้ ออกหลายดีบ่เลย อยู่ในตะพังห้วยนี่ นี่จักจานอยู่วางนะ วางเห็ดปวกออกหม่องใดนี่เนาะ โอ้ น้องเยี่ยมไปแล้วป้าลุง เพิ่นมั่นใจคักแล้ว เพิ่นย่างไปแบบนี้ เพิ่นย่าน เพิ่นมั่นใจคักอยู่ว่าได้อีกแน่นอนเลยเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิได้คือเพิ่นคิดอยู่บ่ป้าลุง น้องมอสก็บ่ฮู้อันนี้ก็ ไปพ้อกันหม่องป่าไปเลยป้าลุงเอ้ย หม่องเพิ่นวางเป้าหมายไว้ป้าลุง โอ้ย ฮอดแล้วป้าลุงเอ้ย มันสิคืออยู่บ่ คือว่าแป้นอืดเติดอยู่ โอ้ น้องมอสคิดว่าบ่ได้มาหาเห็ด บ่ได้มาหาหยังดอกป้าลุง น้องมอสคิดว่าได้ เพราะว่าอีช่างก็บ่ได้เลย หาเห็ดก็บ่ได้ หาหน่อไม้ก็บ่ได้ ได้มาเลาะป่า ได้พาป้าลุงมาเลาะป่า บ่ได้พามาหาหยังเนาะ โอ้ย อีช่างก็บ่ได้ ยอม เมือน้องเยี่ยมว่าสิพาขึ้นหาเห็ดโคบัดนี้ หางัวบ่มีหยังเลยเนาะ ได้เลาะป่าฟรีอยู่มื้อนี้ ใครแต่บ่แดดป้าลุง มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็ตกรินเบิดมื้อเนาะ มื้อนี้ก็เนาะ ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาปิดคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง
สบายดี